สวัสดีครับคุณนะโอ้ยตาหักเนาะคนเนี้ยพ่อบ้านคุณนะ <laughs> ป้อนลูกชายนะคะนะคะ ของโปรดของอ่าแม่บ้านคนไทยนะคะ แต่ อาจจะเป็นของไม่โปรดสำหรับ พ่อบ้านต่างชาติบางบ้านนะคะ โดยเฉพาะบ้านนี้นะคะ พ่อบ้านบ้านนี้ไม่โปรดนะคะ ดีเลยจะได้ไม่เปลือง
เพลงไร เพลงไร
เปลืองแล้วเนี่ยกินกับแม่ไหมลูกนี่ทุเรียนใหญ่มาก
ใช่
โอ้ยดูค่ะเพื่อนๆ ทุเรียน ทุเรียนพันธุ์อ่าหมอนทอง ศรีสะเกษหรืออะไรก็ไม่รู้นะสั่งมานี่อร่อยมากกินตอนกลางคืน อืม เห็นไหมลูก
อะไรนี่ทิ้งไว้นะ
กินไหม อืมเขาใส่มาสารกันชื้นลูก กันบูดหรือกันชื้นอะไรแม่ก็ไม่รู้
ทิ้ง
อืม เขาบอกว่ากินแล้ว นอนคนละเตียงเลยนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านไม่ค่อยไม่ชอบ อืม ไม่ชอบกินทุเรียนเนาะ บอกเลยนะคะว่าดีมาก ไม่เปลือง อืม อร่อยเยี่ยม
ไม่คุณคุณได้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 เราเล็กๆนะ
หรือ ป๊าปี้กินอะไรอ่ะข้าวสับมันจ้ะ
ชุบปาปี
Eske.
เปสเกสีบวนเนาะ
Eske อร่อยมาก
อร่อยมากๆป้อนลูกชายนะคะ วันนี้อ่าตอนนี้ประมาณอีกสิบนาทีจะสี่ทุ่มนะคะ แต่ว่า อากาศข้างนอกยังพุมพูพุมพูไหมคะ พลบค่ำ ยังไม่ค่ำดีนะคะอืม เพิ่งกลับจากสวนค่ะ เหนื่อยๆมาก็เปิดตู้เย็นไปเก็บผลไม้ที่สวนมานะคะ เปิดตู้เย็นเจอ ทุเรียน แล้วก็ พอพอดีพ่อบ้านไม่ชอบนะคะ ก็คือ หวานหมูนะคะ <laughs> โอ้ยเมื่อยค่ะ กลับมาจากสวนเหนื่อยๆนะคะ อืม อืม เดี๋ยวเม็ดนี้จะลองเอาไปปลูกดูนะคะ ดูว่าเขาจะขึ้นไหม น่าจะขึ้นเนาะ เพราะว่าเขาเขาเขาแก่แล้วนะ เป็นเม็ดสด แก่แล้ว อุ้ยดี กินกินรอบแรกนะ มีแต่เม็ดอ่อนๆ เม็ดเล็กๆรีบๆเนาะ ไม่ได้เลย แต่ตัวนี้เม็ดนี้ เม็ดนี้ใหญ่ตึงดี เดี๋ยวเอาไปลงดิน มาลุ้นกันว่าเขาจะเกิดไหมเนาะ ขูดขูดเยื่อขาวๆเขาออกเนาะ
Ja.
ดีดีจ้ะพ่อบ้านไม่ชอบ โอ้ เป็นอะไรที่แบบไม่ไม่เปลืองเลยเนาะ ได้มาสองกล่องเนาะ ไม่มีใครแย่งกินมันเป็นอะไรที่ฟีนมากเลย นี่ <laughs> โอ้ย ฟีนมาก ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจนจบคลิป ขอให้ทุกคนมีความสุข
ยังไม่ค่ำดีนะคะ
สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เพิ่งกลับจากสวนค่ะ เหนื่อยๆมา
เด็ดค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ยตาหักเนาะ